สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ minnie อีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะมากับการรีวิว ขนมชนิดหนึ่ง ซื้อมาจากโลตัสทั่วไปค่ะ ก็วันนี้นะคะ อันนี้ขนมซูนะคะ ก็ตอนแรกก็นึกว่ามันไม่ใช่ขนมคนนะ แต่พอดูไปดูมานี่มันเป็นขนมมนุษย์จริงๆค่ะ ก็เราก็ลองมาลิ้มรสชาติขนมอันนี้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ย รูปฮิปโปนะคะ ฮิปโปหรือแรด ฮิปโปหรือแรด <laughs> ก็เป็นรูปฮิปโปที่เจาะรูนะคะ <laughs> กินเลย ฮิปโปหัวขาดนะคะ <laughs> อร่อย อร่อยดี เนี่ยนะคะ น้ำดื่มหนูไปดูหนังมา หนัง Angry Bird หนีบอมเดอะไมส์นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็จะมารีวิวกิฟต์นะคะ กิฟต์เพิ่งซื้อมาใหม่กิฟต์เรามาปักกิฟต์นี้กันเลย ติดกิฟต์สวยไหม นี่เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็เป็นรูปหมวก รูปหมวกข้างๆดอกไม้เนาะ นี่เป็นไงสวยไหมปักกิฟครั้งแรกเนี่ย นี่ก็เป็นรูปแตงโมนะ เฮ้ยสวย ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย